สวัสดีครับวันนี้ผมTATKUNGนะครับไม่ว่าจะมา reaction เกิดใหม่ที่ก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วในซีซั่นที่สอง อี พี ที่หนึ่งหรือซีซั่นสองตอนที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเริ่มซีรีส์นี้ในซีซั่นที่สองกันเลยเนาะอืม โอเคซึ่งผมขอบ่นดีกว่า <laughs> ช่วงนี้แม่งบ่นประจำเลยเป็นไรก็ไม่รู้คือจำได้ไหมใคร ใครอาจจะได้ดูแบบคลิปไหนว่าผมจำไม่ได้นะว่าผมลงไอ้น่าจะลงแฟนสาวอ่ะที่บอกว่า ไมค์มันไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ไม่ใช่เว้ยเขาบอกว่าไมค์มีปัญหา ซึ่งเขาเขียนข้อความบอกว่าไม่ค่อยปกตินะครับไมค์ผมก็เลยคิดว่าอ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยผิดปกตินี่เองเนี่ย <laughs> แล้วผมแบบ แล้วผมเบื่ออะไรไม่รู้นะผมอ่านถ้าผมสั่งวันนี้ผมได้ไมค์ใหม่เนี่ยแต่วันนี้ก็ใช้ไมค์เก่าไปก่อนเนาะอืมอาจจะมีเสียงน้อยรบกวนแบบเสียงซ่าๆหน่อยๆก็ขออภัยนะครับผม โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไป โอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
しみんないるな。以前に伝えた通り、俺は学期末でこの自由学園を去る。
โอเคอ๋อนี่คือก่อนจะกลับมาแล้วเปล่า
しょっちゅう遊びに来るからさ。うん、
อ๋อ
来なくていいよ。そうよ、いなくなったら先生。
<laughs> ความซึ้งนี่มันอะไรกัน
そんな強がり言って。まったく素直じゃないんだから。
<laughs> จริง
リムル先生、本当に遊びに来てね。
น่าจะมาได้สบายสบายแล้วเนาะ
それにその前にお前たちは期末テストがあるんだし。ああ、期末テストかい。あ、リムル先生、失礼します。お前たち、ティス先生に迷惑かけるんじゃないぞ。
อ๋อฮะ <laughs>
一緒にグラトルの街へと旅をして、強い絆で結ばれていますからね。
อ๋อ อ๋อ
え？
อ๋ออาจารย์ใน โอ วี เอ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดไม่ดู โอ วี เอ ผมก็คงไม่รู้มั้งว่าอาจารย์นี่คือคนไหนเนาะนั่นก็ดีที่ดูอ่ะ
リムル先生は何をするの？
どうせ昼寝でもするんでしょ。こう見えて俺も仕事が忙しいのだよ。ではまたシズ。
เจ้าของประเทศอะนะก็ต้องมีงานเรื่องเอ้ยงานงานเยอะอยู่แล้วเออ
これならティス先生に引き継いで大丈夫かな。
อือฮึ โอ้โหเวทวาร์ป
自由学園で子供たちの面倒を見るだけじゃない。
โอ้โหขนลังก้ารายละเอียดโคตรดีอ่ะ
俺たち魔物の国テンペストのためにもやることがたくさんある。空間移動はとても重宝しているのである。
ใช่ไหม เคลื่อนย้ายผ่านมิติ จริง ที่เราเห็นใน โอ วี เอ ใช่ป่ะ
うんうん、
โห
今日もテンペストは平和そうで何よりだ。
เดี๋ยวเห็นผมนี่มึงดิแม่งขึ้นเนี่ยแม่งแบบ รายละเอียดดีอ่ะเนี่ย
人間だった俺は通り魔に刺されて死んだと思ったら、
อ่ะฮะนี่คือเล่าประวัติตัวเองไงป่ะ
こっちの世界でスライムに転生して、暴風竜ベルドラの友達になったり、
อืม เออเบโดล่า ไม่ได้เห็นเบโดล่านานขนาดนั้นเนี่ย
魔物たちの国を作ったり、
อ่ะฮะ
みんなを守るために戦って、シズさんの
เออจริง ลืมไปเลยประเด็นของคุณชิสุอ่ะโอ้โห นานเกินอ่ะ อืม
子供たちも
เพิ่งช่วยเสร็จแล้วเนาะ
無事に助け出すことができた。
หึ ทำไมมันเน้นตรงนี้เป็นพิเศษวะ
教師生活ももうすぐ終わりだし、
จริง
本当にここまで波乱万丈
อันนี้ นานแค่ไหนกว่าจะกลับมา คือตอน
大変なことがいろいろ
ก่อนจบ ซีซั่นหนึ่ง
けど、
ริมูรุกลับมาแล้วใช่ไหม
どうなんだ。こんな平和がずっと続くといいな。
ไม่ <laughs> ไม่น่าจะตลอดอะไม่งั้นมันคงไม่มีซีซั่นสองถึงยี่สิบสี่ตอนหรอก ตอนที่ยี่สิบห้าแต่ละวันอันแสนยุ่งของริมูรุเหรอ
俺は魔王カリオンといろいろあって、互いに敵対しないという不可侵協定を結んだ。
อ๋ออ๋อจำได้จำได้
ジュラテンペスト連邦国と獣王国ユーラザニアとの間で
อ่ะฮะ
互いに使節団を派遣することになった。
อ๋อจะเจรจากันเนี่ยเหรอ
ベニマルを指名した。その補佐としてリグル。
อืม เป็นพ่อคงภูมิใจแล้วในตัวลูกอ่ะ
俺はその見送りにテンペストに戻っていた。
อ๋อ
ふん。
<laughs>
ふむ、まあまあだな。
เรียนแบบเหรอ
ふむむ、この形はなかなか難しいな。リムル様、お待たせしました。ああ、式典用のお召し物をいくつか見繕ってまいりました。
โอเค ต้องใส่ชุดแบบเป็นทางการหน่อยเนาะ
これはちょっと違うんじゃないかな。
ฮะ ดูเหมือนเจ้าหญิงอะไรสักอย่างเลยใช่ไหม
それではこちらでどうでしょう。えー、これもどう
อันนี้แม่งหญิงยิ่งเจ้าหญิงของจริงเลย
こちらをおすすめします。
<laughs> นี่นักรบหรือเปล่าวะ
今日はもっときちんとかしこまった衣装の方がいいんじゃないかな。
อ๋อฮะมันจริงจังอะนะของมันซีเรียสอะเออ
ありますよ。
มีเหรอ
きちんとかしこまった衣装ですね。
โอ้โห โห โอเค ดูดีอยู่นะเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนราชาดีใส่ผ้าคลุมแดงๆเงี้ย
リムル様っす。なんこぶぞ。
<laughs> reaction แค่นั้นเองเหรอวะ
皆の者、静まれ。
เหมือนเหมือนด่าลังก้าเลย
諸君、ぜひとも頑張ってきてくれたまえ。
ฮะ นี่คือคำ พูดของท่านราชาหรือ
それだけですか？さすがに短すぎた。
เออ
あ、
ต้องเอาคำพูดดีๆมันยาวๆหน่อย
じゃあもう少しだけ。テンペストは以前に比べてとてつもなく豊かになったが、
อืม
まだ
ถูกต้อง
ユーラザニアを治めている魔王カリオンはビーストマスターの異名を持つ。
อ๋อ <laughs> อืม
目的は戦いじゃない。これから気持ちよく。
付き合っていけるか、関係を断つか、それを確かめるためだ。
อ๋อเออเออ
頼んだぞ。
ได้ใจประชาชนละ <laughs> การไม่รู้
本来なら俺が出向くべきなんだろうけど。
安全が確認されるまでは魔王の領土への立ち入りは控えるべきかと。
อืมอืมโอเคให้คนที่น่าจะเก่งที่สุดในเมืองมั้งนี่เบนนี่มารู้เนาะไปดีกว่าเนาะ
いいな、絶対に喧嘩売ったりするな。
<laughs>
心配無用です。
頼もしい。ベニマルも大人になったもんだ。
ไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้
では行ってまいります。
楽しんできてください。
<laughs>
いってらっしゃい。
お兄様、お気をつけて。いずれ正式な国交が樹立され、互いの国がますます成長できることを願って。
อืม โอ้โหทำงาน
うんうん、迎賓館の完成は間に合いそうだな。料理人の方はどうだ？
はい、シュナ様が指導しています。
อ๋อโอเค
皆物覚えもよく順調ですよ。
โอ้โหโอเค
そうですね。もう少しだけ塩を足しましょうか。
คนนี้คนนี้มันรวยเกินห้าแล้วบอกว่าวะ
ベスター殿が指導してくれています。
โอเค
礼儀作法はお手の物ってわけか。さすがは本物の貴族だ。
อ่ะฮะ เป็นอดีตคณะ รัฐมนตรีแล้วเปล่า
ああ、ガゼル王には改めて
ฮะจดอะไรวะ
とテンペストとの国交樹立の挨拶をしておかないとな。カリュブディスの時のミリムについても納得してなさそうだから直接説明しないと。
อ๋อเออ หึไดแอดเหรอเออเทนนิสซัง
レイニーさん。
ジュラの大森林に獣王国ユーラザニアからの使節団が入りましたので、お知らせしようかと。あといつかほどでこのテンペストに到着すると思われます。
อ๋อ อืม
知らせてくれてありがとう。
あ、それから使節団より先に彼らが到着しそうです。
彼ら？
พวกเขาใครวะ
はい、英雄の。
ฮีโร่ฮีโร่ไหนวะ อะไรตัวอะไรวะ เห็ดทำไมทรงมันแปลกๆอย่างงี้วะ โห หน้าแม่งโคตรน่าเกลียดเลย โห ใครเนี่ย
ヨウムとその仲間たち。
ยอมได้พักพวก
もともとは荒くれ者の集団だったが、
อ๋อฮะ
俺たちの代わりにオークロードを倒した英雄になってもらった。
อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ stop แป๊บหนึ่งนะ ไอคนที่บอกว่าฮีโร่มันคือคนที่แบบ ตอนไหนวะจำไม่ได้ตอนสิบกว่าๆนั่นแหละจำได้แต่ไม่ถึงตอนที่ยี่สิบ น่าจะเป็นคนที่ แรกๆปากหมานะว่าที่โดนชิออนทุบหัวบ่อยๆใช่ไหม เออ มันชื่อไอยอมหรือว่ายอนวะ ยอมเนาะชื่อเนาะ อ๋อคือมันเป็นคน อ๋อคือมันเป็นฮีโร่ตัวแทนของริมารุผมจำได้ละ อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจละ
あありがとう。
この辺りは悪い魔物が出るから気をつけなよ。
け、かっこいい。
だろ？この先のテンペストっつういい魔物の国で作ってもらったんだ。
โอ้โห <laughs> อาจารย์คนอันนี้อาจารย์เจสหรืออาจารย์เจฟปะมันจะหาเรื่องกันอีกเหรอผมว่า อ่ะฮะ ฝึกเหรอ โอ้โห ฝีมือคนละระดับเลย
忙しい毎日を過ごして、
อืมโพชั่นแล้วเหรอเนี่ย
ユーラザニア使節団到着前日を迎えたのだった。
อืม
はあ、うまいっすね。これはうめえ。初めて飲んだぜ。
เหล้าเหรอ
ブランデーって言うんだ。
ปลั่นดี
ブラン。
ああ、明日魔王カリオンの使節団が到着するんだよ。
<laughs> โอ้ยทำไมต้องพ่นใส่เรมูรุวะ
魔王カリオンってなんだってそんなことに。
เส้นพี่มันใหญ่อะน้อง
なるほど。
国交樹立のチャンスってわけだ。
おっかない使節団なんだろうな。
どうだろうな、喧嘩するのが目的じゃないし。
この事態に備えてベニマルさんを行かせたんだろう。向こうだって同じように考えるんじゃねえのかな。
ก็จริงเนาะ
下手に手を出してチャンスを不意にしたくないし。
เออจริง
確かに。
お前も死者相手に喧嘩売ったりすんなよ。
<laughs>
おいおい旦那、俺も手下どももそこまでバカじゃねえですって。なあ。
ถ้าทำนี่แม่งสร้างความเดือดร้อนให้ริมุรุเลยนะ
そういや、白老が会いたがってたぞ。
師匠が。
<laughs>
腕がなまってないか確かめたいってさ。
ฮโคโร่นี่ลุงแก่ๆแล้วอ่ะ
そして一夜明けて。
ไอตัวแทนของฝั่งนู้นเหรอฮะ
なんだあの馬車。いや、
เสือ
虎が引いてるから古車か。
リムル様の意向を前にすれば、あの程度ハったりにもなりません。
<laughs>
大したことはないでしょうよ。
あのように飾り立てても戦闘では全く意味がありませんし。
จะสู้อย่างเดียวเลยเหรอ
とは関係ないでしょうよ。
โอ้โหเสือสายฟ้าใช่ไหมเนี่ย
私はオーダ格のアルビス。魔王カリオン様の三銃士の一人です。
หนึ่งในสามทหารของท่านคาริออนอ๋อนี่คือหนึ่งในสามทหารใช่ไหม
まさか最高幹部のお出ましか。
ส่ง เออระดับนี้มาเลยเหรอ
ふざけるな。
หืม
テンペストの盟主とはどのような魔物かと思って来てみれば、弱小なるスライムではないか。我々をバカにするにも程がある。あなたの振る舞いはカリオン様の顔に泥を塗るのと同じ。
เอา อืม
うるさいぞアルビス。
เอา
俺に命令するな。そもそもドワーフはまだしも人間などと。矮小で小賢しく卑怯な人間どもとつるむなど
เอา
魔物の風上にも置けぬわ。
เอา
ちょっと実力を見せてやったらどうだ。
おいおい。
<laughs> ไอ้ยาบอก ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่
ほう、やるか人間。
頭、やっちゃってくださいよ。舐められたままじゃ。
<laughs> โอ้โห
お願いします。
โดนกดดันแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
旦那、ちゃんと骨は拾ってくださいよ。
โอ้โหกระดูกมึงหรือกระดูกมัน
リムル様への暴言の数々、
อ่าฮะ
我慢に我慢を重ねていましたが、
โอ้โห
どうやらその必要はなかったようです。
ดูเหมือนจะของขึ้นสุดเลยนะเชียออนอะ
あ、あの。
บทยอมล่ะเอาวะฮะ โอเค speed สูงอืม หู กำลังกับ speed ปะทะกันเหรออืมใครจะชนะวะเนี่ย อืม โอ้ ไม่นึกว่าตอนหนึ่งจะสู้กันเลยนะ
大丈夫ですよ、リムル様。シオンはお兄様の次に強いのですよ。そ、そう。
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
グルーシス、あなたがあの人間の相手をなさい。
อันนี้ก็หนึ่งในทหารเสือคนเนี้ย มันส่งสามทั้งสามมาเลยเหรอวะสามทหารเสือ
よろしく。
เออ หืมโอเคอย่ายอมก็เอาเรื่องอยู่อะมา เออ
こんなに俺を楽しませるとはな。
天を裂き地を砕く
เอาเลย
鬼人の力、
โหแม่งแรงเชียวอ่อนแม่งโคตรเยอะโอ้โห
今こそ見せてやる。
俺をもっと楽しませるがいい。
โอเคโอ้
ユーラザニアからの使節団が到着早々、激しい戦いが始まってしまった。
อ่ะฮะ
ま、けしかけたのは俺なんだけどね。
<laughs> อ่ะจบแล้วเหรอ โอเคตอนแรกก็เพลินมากเลยนะแบบโอเคสนุก คือ มันไม่นึกว่าจะสู้กันเลยตอนแรกอ่ะมัน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงมันเออมันสนุกนะจริงๆยังอึ้งกับหลายๆอย่างที่แบบฝั่งนู้น ส่งสามทหารเสือมาใช่ไหม เรียกสามทหารเสือใช่ไหม ไม่รู้เรียกสามทหารเสือแล้วกันนะส่งสามสามทหารเสือมา จำชื่อไม่ได้ขอโทษที <laughs> จำได้ว่าคนที่แบบมีอะไรเป็นลักษณะ งูแห่งสีเหลืองอะไรนะบอกหนึ่งคนกับ คนที่ลักษณะเป็นเสือที่มันใช้เต่าคล้ายๆแขนเสือนะแล้วก็สายฟ้าด้วยเออกับอีกคน ที่ใช้ดาบเออรู้แค่นี้แหละ โอเคส่วนฝั่งริมูรุก็มีที่ออกไปสู้ตอนนี้ก็มีชื่อออนกับ ไอยอมเนาะ ชื่อยอมเนาะคือ ฮีโร่ที่ริมูรุแบบ แต่งตั้งขึ้นให้ที่มันแบบให้แต่งตั้งเป็นคนจัดการออกลอดอย่างนี้ใช่ไหมอืม โอเคก็สนุก อี พี นี้ คือตอนนี้เนื้อเรื่องในปัจจุบันณตอนตอนที่ผมดูนะ คือริมูรุยังไม่กลับเทมเปสใช่ไหม คือจำได้ว่าตอนจบของซีซั่นหนึ่งนั้นริมูรุนั้นเอิดยังไงเดินทางกลับเทมเปสแล้วลากับเด็กเรียบร้อยแล้วก็ กำลังจะกลับแล้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จบไปเงี้ยเออ ส่วนนี้น่าจะเป็นก่อนที่จะกลับอย่างนี้ใช่ป่ะตามที่ผมเข้าใจนะเออ โอเค ถือว่าสนุกนะ อี พี นี้โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมจะทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปครับบ๊ายบาย